สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้จินสิพามากิน <laughs> จินเอิญมาเถอะบะหมี่ไทยใหญ่เหรอเส้นบะหมี่นะจ๊ะเนาะนี่เส้นบะหมี่หมูแดงไทยใหญ่นี่ เขาจะใส่เหมือนซอสเย็นตาโฟเรื่องใดจินกับบรูนะจ๊ะเนาะนี่ จะเป็นเส้นสี สีเหลืองๆแล้วก็ใส่เย็นตาโฟแล้วก็มีถั่วพู คนไทยใหญ่เขาเรียกถั่วพูนะจ๊ะนี่นี่ถั่วพูเขาสิมีน้ำจิ้มมาให้น้ำแต่ว่าจิน จินจะเอาเป็นน้ำจิ้มลูกชิ้นนะจ๊ะเนาะแล้วก็มีแคบหมูนี่แคบหมูทอดเอง ไปค่ะไปกินก่อนก่อนไปกินจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบในเด้อค่ะมีทั้งเพจแล้วก็ YouTube นะคะเนาะจังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าไปกินกันเลยมีน้ำซุปร้อนๆน้ำพี่น้องนี่น้ำซุปร้อนๆ ไปกินกันเลย นี่ มาจ้ะ แซ่บๆเลยวันนี้ เป็นบะหมี่บะหมี่ไทยใหญ่นะจ๊ะเนี่ย โอ้โห อืม อืม แซ่บมากพี่น้อง อันนี้น้ำจิ้ม เป็นน้ำจิ้มลูกชิ้นนะจ๊ะจินเอามาจิ้ม ถั่วพู ไหนลองสิ ทำมาจากแป้งถั่วเหลืองอ่ะพี่น้องเนี่ย อร่อยดี มันจะมันๆพี่น้อง อร่อย จินซื้อมาถุงละ ห้าสิบบาท มีแคบหมูด้วย อร่อยมากบ่ต้องปรุงกระแซบพี่น้อง เนี่ย อืม น้ำซุปร้อนๆเลย อันนี้ชุดละห้าสิบ มันคล้ายๆบะหมี่ไทยแต่ว่าเส้นมันคนละอย่างพี่น้อง แล้วก็ซดน้ำซุป เขาเรียกถั่วพู นี่เลยจิ้มน้ำจิ้ม เนี่ยพี่น้อง รสชาติจะมันๆร้านไทยใหญ่สำโรงนะจ้า จินถ่ายคลิปตอนไป จินไปรีวิวในในร้านขายของไทยใหญ่เบิกแล้วจ้ะคลิปก่อนหน้านี้จ้ะ อืม หมูแดง ก็อร่อยของเขาอยู่นะ อืม อืม สดน้ำซุปร้อนๆ มาเด้อจ้ามากิน บะหมี่ไทยใหญ่ มันใส่น้ำเย็นตาโฟเลยพี่น้อง กินเทใส่จานนี้เลย นี่ <laughs> บ่เห็นหน้าจินแล้วมันเนี่ย นี่เลยเดี๋ยวพี่น้องบ่เห็น <laughs> พี่น้องว่าโอ๊ยรำคาญว่ะ <laughs> นี่น้ำจิ้ม จินชอบอย่างนี้เลยเนี่ย นี่เลยพี่น้องเลย อืม อืม หมูแดง โอ้ยจิ้มบ่ได้พี่น้อง เนี่ย นี่เลยจิ้มจิ้มอย่างนี้เลย มันจะเป็นแป้ง อุ้ยมันจะเป็นแป้งถั่วเหลืองอะพี่น้อง แล้วก็เอามากวนกวนกวนให้มันแข็งโตแล้วก็เอาไปทอด อืม จินชอบมากเลย อืม ถั่วพูอร่อยอร่อยเลยพี่น้องสีเหลืองๆแซ่บมาก ไปแล้วค่ะสำหรับคลิปกินบะหมี่ไทยใหญ่นะจ๊ะเนาะแล้วก็มีอ่าถั่วพู ถั่วพูทอดถั่วพูคั่วอะไรเนี่ยคนได้ใหญ่เขาเอิญนะจ๊ะเนาะ จินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบในเด้อค่ะมีทั้งเพจและก็ YouTube นะคะเนาะจึงได้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย